สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตัดหญ้าไม่ได้ขายยำครับผมวันนี้ ทำออเดอร์ส่งลูกค้านะครับ ทำปลาเกลือทำ หมูแดดเนื้อแดดครับผม อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ วันนี้จะมาแจกสูตรนะครับ อันวันนี้จะถ่ายเป็นคลิปแจกสูตร อ่าปลาช่อนแดดเดียวนะครับฝีมือป้านีนะครับ ตอนนี้ ก็ทำการล้างเกล็ดล้างเมือก ล้างเลือดล้างคาวออกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีหมักกันเลยนะครับ ทำตามแล้วนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผมปลาเกลือนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ ทำหลายอย่างนะครับออเดอร์มีปลาสลิดนะครับ มีปลานิลปลาดุก ปลาช่อนครับผม แต่วันนี้ลุงเอ็กก็จะนำเสนอแจกสูตรนะครับทำปลา วิธีทำ ปลาแดดเดียวเอาเป็นปลาช่อนก่อนนะครับ จริงๆแล้วออเดอร์เยอะแยะครับผม นี่ก็จะเป็นหมูครับผมหมูแดดเดียวลุงเอ็กก็ทำครับ เนื้อแดดเดียวก็ทำนะครับ ตอนนี้ปลานีก็หนักหมักแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตากครับ เดี๋ยวรอดูวิธีหมักปลาช่อนนะครับ อ่าเมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมล้างให้เอี่ยมนะครับ ล้างเมือกคาว ขอดเกล็ดให้เอี่ยมแล้วเราก็มาหมักกันเลยครับ อันนี้ปลาช่อนกี่โลป่ะนี่
อันนี้สี่โล
สี่โลนะครับปลาช่อนสี่โล การหมักปลาช่อนนะครับ ใช้เกลือ หนึ่งกิโลใช้เกลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งช้อน
อันนี้นะครับหนึ่งโลต่อหนึ่งช้อนนะครับ มันจะรสชาติพอดีอ่าใส่ไปเลย อันนี้สี่โลนะครับ อ่า สองโลหนึ่งโลต่อหนึ่งช้อนนะครับ พี่น้อง สามโล อ่า สี่กิโลครับผม ก็กะกะเอาด้วยนะครับบางทีก็ตวงช้อนไม่เท่ากันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ใส่ชูรสเล็กน้อยครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับแต่ลุงเอ็กซ์ทำขายลุงเอ็กซ์ก็ต้องใส่นิดนึงครับ เพิ่มรสชาตินะครับ นี่ครับปลาช่อนสี่โลครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเครื่องปรุงให้เข้าเนื้อปลานะครับ ปลาเกลือไม่มีอะไรมากมายครับผมทุกคนก็ทำได้ครับผมแต่ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ การตวง เท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ครับปานีทำขายมานานแล้วครับห้าหกปีแล้วนะครับ รสชาติอร่อยลูกค้าติดใจนะครับ เวลาเขาก็ต้องใส่ถุงมือยางแบบนี้นะครับ เพราะว่า บางทีก้างมันตำนะครับ เราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ เคล้าคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมให้เกลือมันซึมนะครับ เข้าเนื้อปลาครับผม นี่ครับปลาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ทำตามป้านีได้นะครับ สร้างเสริมอาชีพ เสริมวันหยุด ถ้าเรามีวันหยุดก็รับ ทำออเดอร์ครับผมทำปลาเกลือ ปลาแดดเดียว หมูแดดเนื้อแดด ทำหมดทุกอย่างครับผม นี่ครับ คลุกเคล้าแล้วปลานี้ก็ต้องมาหมัก ทีละตัวทีละตัวนะครับ ให้เกลือมันซึมเข้า ให้มันละลายเข้าไปในเนื้อปลาครับผม เนี่ยพอหมักเสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีหรือนำไปตากได้เลยนะครับไม่ต้องหมักข้ามคืนนะครับ ต้องเป็นปลาสดนะครับเวลาเราไปตากเครื่องปรุงมันก็อยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้วครับผม อ่าเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวป้านีก็จะเอาไปตากนะครับ นี่ครับพอหมักเสร็จแล้วเราก็มาตากครับนี่ครับป้านีก็ทำการตากนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้ครับผมทำปลาเกลือทำออเดอร์ขายครับปลาเกลือ ปลาแดดเดียวหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับนี่ครับลุงเอ็กก็ ถ้าไม่ได้ไปขายยำหรือไม่ได้ทำงานนะครับลุงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ลุงเอ็กก็จะรับออเดอร์มาทำแบบนี้นะครับ ส่งให้เพื่อน ตามเพื่อนเฟซนะครับ เพื่อนเฟซเพื่อนไลน์นะครับเราลงเฟซไปก็มีคนทัก คนซื้อ ทำมา ห้าหก ปีแล้วครับผมแล้วก็มีลูกค้าประจำแล้วนะครับ ถ้าเราทำสะอาดทำอร่อยครับผมเขาก็จะกลับมาซื้อเรานะครับ นี่ครับสวยงามครับผมปลาช่อน ปลาสลิดครับตัวโตๆโอ้โหสดๆน่ากินครับอันนี้ก็จะเป็นปลานิลครับ นี่ครับปลาดุกครับผม สวยงามมากปลาดุกสีสันสุดยอด นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะครับฝีมือลุงเอ็กพาแซบนะครับวันนี้ก็ได้ออเดอร์เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าหม้อนี้ไม่ใส่ชูรสครับผม แยกหมักนะครับ นี่ครับหม้อนี้ใส่ชูรสได้นิดหน่อยครับผม ตรงนี้ก็ต้องใส่นิดหน่อยนะครับเพื่อความแซ่บแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอ่า เขาไม่ใส่ชูรสเขาไม่กินชูรสลุงแอ็กก็ไม่ใส่ให้นะครับตามใจลูกค้าเลย หรือบางท่านนะครับไม่กินหวานเราก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ตามใจลูกค้าได้เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวครับผมนี่ครับไม่ได้ใส่น้ำตาลครับผม เนื้อแดดจะไม่ใส่หวานนะครับ อ่าวิธีการหมักครับกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ลุงแอ็กลงใน YouTube ได้นะครับมีบอกครับผมสูตรทำหมูแดดเนื้อแดดนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับหมักเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเอาไปตากครับหมูแดด หมูแดดเนื้อแดดเดียวครับพร้อม นี่ครับหมูก็ตากเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณออเดอร์ปังๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ตอนนี้ก็รอแดดนะครับทำตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ทำเช้าส่งบ่ายครับผม ไม่ต้องหมักข้ามคืนนะครับ ลองว่ารสชาติเจ้มโจนเช่นเคยครับผม อ่านี่ก็จะเป็นเนื้อแดดครับผม ฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ ปลาเกลือนี่จะเป็นฝีมือป้านีครับ หมูแดดเนื้อแดด ลุงแอ๊กจะเป็นคนทำนะครับ คลิปนี้ นะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ทำตามลุงแอ๊กได้นะครับ ปลาช่อนแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียว สร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้ครับผม รับออเดอร์ครับผม โอ้ยสวยจริงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม